ใช่ไหมไม่ใช่วันดีคืนดีนึกอยากพูดอะไรก็บอกว่าผมไม่รับผิดชอบนะผมแจ้งให้ทราบเท่านั้น
ค่ะ
นะคนอื่นเขาเสียหายครับเพราะนี้เนี่ยถึงบอกว่าขาดอะไรนะวุฒิภาวะอย่างมากนะครับเมื่อขาดวุฒิภาวะลักษณะอย่างนี้นะนี่ดีนะไม่มีในรายการมาแก้ตัวว่าเขามีความเครียด
วุฒิภาวะ ค่ะ
เหมือนผู้พิพากษาใช่ไหมฮะเมื่อขาดลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องยอมรับผลของการกระทำก็นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากจะไป
<laughs> ใช่ค่ะ
ขอโทษเจรจาเขาแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการของคดีต่อไปนะครับ
ค่ะ ก็เช่นเดียวกันเขาบอกว่าถ้ายกตัวอย่างค่ะถ้าสมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งโพสต์ข้อความบอกว่าข้าวคุณธรรมของคุณสุทธิพงษ์เองนั้น
ครับ
นะคะมีสารพิษเจือปนอยู่
เอาตัวเองขายข้าวด้วยเหรอโอ้โหยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ
ขายข้าวคุณธรรมค่ะ ค่ะ ชื่อข้าวคุณธรรมเป็นข้าวอินทรีย์
อ๋อ
100% ค่ะ
นี่ไม่ไปพาดถึงของฝ่ายอะไรนะข้าว AFTV ข้าวมหาจำลองด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะข้าวเขาบอกทุกยี่ห้อใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะทางนู้นจะฟ้องหรือเปล่าไม่ทราบ
ซึ่งจริงๆถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนไปลงข่าวบอกว่าข้าวคุณธรรมของคุณสุทธิพงษ์เองเนี่ยนะคะเป็นมีสารพิษเจือปนอยู่แล้วก็เป็นข้าวที่ไม่ปลอดภัยก็เชื่อได้ว่าคุณสุทธิพงษ์ก็ต้องฟ้องแหละ
นะครับ ต้องฟ้องฮะแล้วก็ลักษณะนี้ถ้าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ค้าข้าวด้วยเนี่ยนะครับจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ บอกอ้างว่า ให้ทราบโดยไม่ต้องเชื่อไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะว่าข้าวของตัวเองทดสอบมาแล้วว่าดีกว่าของคนอื่น
แล้วเข้า
แล้วมันได้ประโยชน์ทางการค้าเนี่ย
ค่ะ
นะสำคัญคือได้ประโยชน์ทางการค้านะอันนี้เป็นเรื่องที่นะครับ คนที่ทำรายการคนที่เป็นคนสาธารณะ เขาภาษาพระเขาเรียกว่าพึงสังวรหน่อยนะครับพึงสังวรด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะทางด้านคุณสุทธิพงษ์เองก็บอกว่าอุ้ยจริงๆไม่เกี่ยวกับเรื่องการค้าข้าวของเขาหรอกเพราะข้าวของเขาเนี่ยเป็นข้าวเจ้าเล็กๆแต่คำว่าเจ้าเล็กๆมันก็สามารถจะโตเป็นเจ้าใหญ่ได้ถ้าเกิดมีการขี่เจ้าใหญ่ได้ค่ะคุณก็มองอย่างนั้น
ครับมันไม่สำคัญนะคือความผิดฐานหมิ่นประมาทฐานทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเสียหายทางการค้ามันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
เหมือนจะมาอ้างว่าโอ้โฟร์ซีซั่นเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรไม่ใช่นะครับอันนี้คุณเอาความเท็จมากล่าวหาเนี่ยนะฮะเอาข้อมูลเนี่ยนะฮะมารูปของท่านนายกมาโพสต์แล้วเขียนคอลัมนิสต์การ์ตูนของไทยรัฐมาเขียนแล้วมีรูปท่านนายกเนี่ยคนอื่นเขาเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอยู่มา 60-70 ปีต้องมีวุฒิภาวะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็โดยเฉพาะนะคะทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ค่ะทางด้านของคุณยรรยงพวงราชนะคะ
ครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็มีการแจ้งบอกว่าวันจันทร์ที่ 15 เวลา 14 นาฬิกานายสุทธิพงษ์ธรรมวุฒินะคะเจ้าของรายการคนค้นคนนะคะก็จะเดินทางมาพบแล้วก็จะมีการหารือร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์เพื่อร่วมกันหาทางออกแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของความเชื่อมั่นของข้าวที่อาจจะลดลงก็จะมีการเรียกคุยเพื่อดูเจตนาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกเพราะว่าเรื่องข้าวเป็นเรื่องใหญ่นอกจากจะเดินทางนะคะดำเนินการต่อไปส่วนทางด้านของนายสุเมธเหล่าโมราพรค่ะประธานคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจการค้าระหว่างประเทศเครือเจริญโภคภัณฑ์ผู้ผลิตข้าวตาฉัตรก็บอกว่าข้าวตาฉัตรเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ได้รับผลกระทบเรื่องของความเชื่อมั่น นะคะก็จะใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างรุนแรงและเด็ดขาดเพื่อยืนยันและความมั่นใจให้กับผู้บริโภคข้าวไทยแม้ขณะนี้นะคะคู่ค้ายังไม่มีการชะลอการซื้อข้าวตราฉัตรแต่การสอบถามเรื่องคุณภาพข้าวเนี่ยมีโทรถามมามากมายเลย
ครับ
ค่ะเพราะเนื่องจากนายคุณสิทธิพงศ์เขาโพสต์ข้อความไปเนี่ย
ฮะ
คนก็ต้องโทรมาถามเรื่องว่ามีสารพิษปะปนอยู่จริงหรือเปล่า
ครับอันนั้นก็เป็นหลักฐานในการฟ้องชั้นดีเลยนะฮะก็ทางผู้ค้าข้าวกรมโรงสีต่างๆก็คงดำเนินการไปแต่กระบวนการที่จะอันนี้นะครับน้องปอย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องของพยายามจะล้มโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
มันมีกระบวนการมาตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วมันเป็นการแข่งขันทางการเมืองเกี่ยวกับนโยบายเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยนโยบายจำนำ
ค่ะ ค่ะ
นะคู่แข่งเนี่ยพยายามจะประกันนะครับมันก็มีตั้งแต่คอลัมนิสต์ใหญ่นะครับในฝ่ายสื่อต่างๆนะครับกลุ่มอดีตสวนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดิบดีอะไรเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ไปตั้งนะฮะเว็บไซต์ขึ้นมาพยายามจะทำเรื่องต่างๆนะครับตั้งกลุ่มเข้ามาในเรื่องของนะฮะพามวลชนไปอยู่สนามหลวง
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ นะในเรื่องของ การใช้ ฝ่ายการเมืองเนี่ยมาออกเล่าเรื่องเป็น กรณีกรณีไปนะฮะตั้งแต่ เรื่องของนะการขาดทุน
ค่ะ
นะครับเรื่องของว่ามีข้าวเน่ามีแมงสาบมีแมวตายหนูตายใช่ไหมจนมาถึงเรื่องนี้
อืม
ผมว่ามันเป็นกระบวนการ
ค่ะ
มันเป็นกระบวนการเหมือนกับพยายามจะสร้างเป็นแบบเหมือนกับเรียกว่าผังล้มข้าวก็ได้
ค่ะ
นะครับผังล้มโครงการข้าวของรัฐบาลเนี่ยอันนี้ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับอยากเอาชนะค้าคานกันทางการเมืองแต่สร้างความเดือดร้อนเสียหายกับประชาชนนะครับชาวไร่ชาวนาอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ก็เหมือนที่เห็นอย่างชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการรับจำนำข้าวซึ่งพี่น้องประชาชนก็เห็นว่านะคะได้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้วตอนนี้ก็มีขบวนการล้มข้าวซึ่งเกิดขึ้นก็คือผลเสียเกิดขึ้นครั้งใหญ่ของประเทศเลย
ครับผมแต่ว่าไอ้สิ่งที่ได้มาเนี่ยนะฮะขวังต่างๆเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบต้นตอที่มาเนี่ยนะครับก็ขอพูดเป็นนัยยะให้ฟังก็แล้วกันนะครับว่ามันมีกระบวนการอะไรบ้างมีเค้าโครงนะครับ
ค่ะ ค่ะ มันมีเค้าโครง ค่ะ
ยึดโยงกันยังไงเนี่ยพี่น้องก็คงจะหาข้อมูลดูกันได้นะครับอะไรที่มันยังไม่ได้ชัดเจนเนี่ยนะครับเราไม่อยากจะเปิดเผยให้เห็นเป็นลายลักษณ์อักษรมากนักนะครับไม่เหมือนฝั่งตรงข้ามสมัยก่อนกล่าวหา <coughs> ฝั่งประชาธิปไตยว่ามีผังล้มเจ้าโยงใยจนต้องฟ้องร้องกันติดตามกันมามากมาย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็พูดเป็นนัยยะให้ฟังเท่านั้นพอนะครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะทางด้านของคุณพรศักดิ์ศรีละมุนค่ะพี่หมูนะคะซึ่งจัดรายการปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยค่ะก็ติดต่อเข้ามาในรายการ
ครับ ฮะ ครับ
ว่ามีเหตุการณ์นะคะมีคนร้าย
ครับ
บุกยิง ที่บ้านของพี่หมูค่ะหลังจากที่ผ่านมาคือพี่หมูจัดรายการหนักพอสมควรเนี่ยนะคะก็ล่าสุดเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะตอนนี้คุณพรศักดิ์ศรีละมุนอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่หมูคะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับน้องปอยที่เคารพสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณเรืองไกรฮะสวัสดีครับ
เรืองไกรครับสวัสดีครับพี่หมูครับ
ค่ะ เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างคะพี่หมูคะ
คือ แม่พี่เนี่ยอยู่ที่ตรังกับน้องสาวสองคนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แม่ลูกสองคนแม่พี่ก็อายุมากแล้วก็ขายข้าวแกงข้างถนนธรรมดานี่แหละ
ค่ะ
น้องสาวก็รับราชการเล็กๆอยู่ที่เทศบาลนครตรัง
ค่ะ
เมื่อคืนค่อนรุ่งนะฮะประมาณค่อนรุ่งก็มีผู้ไม่ประสงค์ดีนะฮะก็เข้าไปคุกคามโดยการใช้กระสุนปืนยิงสาดเข้าไปใส่ในบ้านก็รถลาก็พังกระจกอะไรแตกหมดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ก็เรียกว่าฝากระโปรงรถก็พังพูดง่ายรถใช้งานไม่ได้รถแคมรี่นะฮะรถโต
ค่ะ
ครับ
โยต้าแคมรี่ของแม่ ก็ยังตอนนี้ก็ตำรวจเขาก็ไปที่บ้านนะฮะผู้ใหญ่เขาก็ไปที่บ้าน ก็ผมก็รู้สึกท้อๆถ้าคือไม่อยากจะให้ไปทำไปคุกคามอะไรที่บ้านแม่พี่นะฮะมันเกินเลยไปหน่อย
ค่ะ
แล้วทั้งชีวิตก็พี่ก็ไม่โดยส่วนตัว แม่พี่กับน้องสาวเนี่ยก็อยู่กันสองคนแม่ลูกอ่ะไม่ได้มีศัตรูอะไรกับใครนะฮะจะก็แม่พี่ก็เป็นแม่ค้าธรรมดาธรรมดานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็น้องสาวก็เธอก็เล็กๆอ่ะเด็กๆอ่ะนะฮะก็ไม่รู้จะทะเลาะปรบมืออะไรกับใคร แต่ก็การพฤติกรรมอย่างนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยน้องปอยฮะพี่คิดว่า มันเกินเลยไปหน่อยเกินเลยไปหน่อยน่าจะทำก็ควรจะมาทำกับพี่ที่บ้านดีกว่าหรือตัวพี่เองดีกว่า
ค่ะ พี่หมูมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่จะเกี่ยวพันกับการทำหน้าที่ของพี่หมูไหมคะ
พี่ก็คงไม่สามารถจะก้าวล่วงมาขนาดนั้นแต่ทั้งชีวิตพี่ก็ไม่มีศัตรูอะไรกับใครนะฮะ
ค่ะ
นอกจากผู้ใหญ่ที่พี่พูดถึงท่านเองแล้วก็แวดวงการเมืองถ้าว่าที่บ้านพี่อาจจะเกินเลยไปถึงท่านนายกชวนก็คงไม่น่าจะใช่เพราะท่านก็เป็นผู้ใหญ่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าคงไม่น่าจะ ใช้อารมณ์กันถึงขนาดที่จะไปคุกคามแม่พี่ที่บ้านนะฮะแม่พี่ก็อายุมากแล้วด้วยแล้วก็อยู่กันสองคนแม่ลูกน้องปอยนึกออกไหม
อืม ค่ะ
น้องสาวพี่ก็เหมือนกับน้องปอยเนี่ยเท่ากันนั่นแหละก็เขาก็
ค่ะ ค่ะ
อยู่กันสองคนแม่ลูกอ่ะแล้วมันไม่ต้อง
ค่ะ
ไปมีพฤติกรรมคุกคามกันได้ขนาดนี้ซึ่งคิดว่า แม่มัน
คือการกราดยิงลักษณะแบบนั้นคือเจตนาทำลาย
คุกคาม
ครับ
พอสมควรนะคะ
เฉยๆ
ก็เป็นเรื่องที่น่าประณามครับพี่หมูครับ
คุกคามตอนดึกแล้วฮะค่อนรุ่ง นะฮะ
พฤติกรรมคุกคามลักษณะเงี้ยก็เหมือนหมารอบกัดนะฮะพูดง่ายๆนะครับไป
ก็คงลักษณะนั้นเอ๊ะผมยังหาพี่เรืองไกรผมยังคิดไม่ออกว่า
ครับ
ผมอะไรกับคนในพื้นที่ก็ไม่มีอะไรนะฮะ
ครับ
ที่ปัญหาไว้ทำไมไม่มาที่บ้านผมที่กรุงเทพ
อาจจะเป็นพวกขี้ข้าอยากเอาใจนายฮะ
อืม
เป็นไปได้นะครับ
<laughs> ก็
ค่ะ
แต่ผม
ก็อยากให้สสตรังไปช่วยดูแลความตกทุกข์ได้ยากของคุณแม่กับนะฮะ
น้องสาว
น้องสาวของพี่หมูด้วยนะครับก็สสตรังมีใครอ่ะ
ก็ของ
ค่ะก็คงเป็นสายประชาธิปัตย์แล้วค่ะ
ท่านนายกชวนก็ฝากไปดูแลหน่อยแล้วกันนะครับ
สี่ตั้งประชาธิปัตย์ทั้งสี่ท่านนะฮะ เมื่อกี้ผมก็แนะนำเรียนท่านผู้ว่าไปทราบบางเบื้องต้นแล้ว เขาก็งงๆเหมือนกันเพราะว่าที่จริงที่นั่นก็ทั้งบ้านทั้งเมืองเราก็อยู่กันสงบสุขมาโดยตลอดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ที่ตรังก็ไม่เคยมีคดีแบบไปยิงใส่บ้านเพื่อนอะไรเนี่ยมันไม่มีพี่เรืองไกรกับน้องปอย
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม ไม่น่าจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวได้ขนาดนี้นะฮะ
ครับก็ฝากถึงสสภาคใต้นะจังหวัดตรังนะช่วยดูแลความสงบสุขของพี่น้องประชาชนในจังหวัดด้วยนะครับ
บ้านเมืองก็
ค่ะ
ขอบพระคุณยิ่งครับ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่หมูแล้วก็ความติดตามความคืบหน้ายังไงค่ะ
คือเป็นห่วงอย่างเดียวคือเป็นห่วงจิตใจแม่พี่นะฮะเพราะ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ว่าแม่ก็อายุมากแล้วเขาก็ไม่เคยเจอนึกออกไหมครับเขา
ใช่
ครับ
ก็คงเมื่อกี้ก็เห็น โทรศัพท์ไปคุยก็อกสั่นขวัญแขวนกันทั้งบ้าน
อืม
ครับ
แล้วก็ตำรวจเขาก็ไปก็ได้รับความร่วมมือขอบคุณตำรวจจริงๆเขาก็ไปไว
ค่ะอยู่ในการดูแลของสภ.เมืองหรือเปล่าคะพี่หมู
อำเภอเมืองเลยฮะ
ค่ะ
อยู่บ้านพี่อยู่กลางเมืองอ่ะน้องหญิงก็ใกล้ๆบ้านท่านนายกชวนห่างกันเห็น
อืม
อืม
ครับ
หลังคากันอยู่
ค่ะ
แต่ว่ามันทำไมมันจอดตรงมาแถวบ้านพี่ก็ไม่รู้
อืม
มันจะยิงพลาดก็ไม่น่าจะได้ไม่น่าจะใช่เพราะไอ้มันจอด
โหไปกระทำต่อคนสูงอายุนะคะ
แม่ผมก็อายุ70-80แล้วครับ
โอ้โหค่ะ
ครับ
แล้วก็น้องสาวก็รุ่นราวคราวเดียวน้องปอยนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
ก็เอ๊ะมันอยู่กับสองคนแม่ลูกเนี่ยทำไมต้องไป เนาะไม่น่าจะทำกันขนาดนี้
อืม ค่ะ
จริงๆก็ผมก็บอกแล้วที่เวลาการทำหน้าที่ของพี่พี่ก็ทำหน้าที่ของเพื่อบ้านเมืองเหมือนกับพี่เรืองไกรอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่ามันก็ควรจะมีอะไรก็ลูกผู้ชายก็ควรที่จะคุยกันซึ่งหน้ามีอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
ถูกต้องถูกต้องนะอย่ามาใช้วิธีหมารอบกัดก็ฝากบอกไว้ด้วยนะครับ
แต่เรา มัน
ค่ะ
ขอบพระคุณยิ่ง
ค่ะ
ครับ
ก็ มันมีรู้สึกว่ามันบั่นทอนความรู้สึกเล็กๆอ่ะมันคิดว่าเราคง อะไรสักไม่มีอะไรหรือเปล่าแต่ว่าก็เอาเถอะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะ
ครับก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามเอาผู้ร้ายมาดำเนินการให้ได้เร็วๆนะครับ
ค่ะ
มีตามความเนี่ยฮะเร็วของผมก็ถามดูว่ามีไอ้วงจรปิดหรือเปล่าเมื่อกี้คุยกับร้อยเวรเดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะลงไปที่ตรัง
ค่ะ
ครับ
ไปจะไปดูหน่อยกำลังดูตั๋วเรือบินอยู่ว่าจะไป
ครับ
ค่ะ
ก็เนี่ยมันไม่แต่ว่ามีความรู้สึก เพลียจริงๆ <laughs> เพลียมากๆว่าเอ๊ะทำไมไม่คือผมเองไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าว่าเป็นไปทำแม่ผมกับน้องสาวนี่รู้สึกมันกับครอบครัวนี่รู้สึกเจ็บปวดเหมือนเจ็บปวดเหมือนที่คุณจตุพรเคยถูกคุกคามโดยที่คนไปหาแม่ถึงบ้านอะไรประมาณ
อืม ค่ะ
ในวันนี้ปัญหานี้ก็ไม่ได้ไปคุกเข่าหาเพื่อเอาดอกไม้ไปให้เอากระสุนปืนไปฝากแต่มัน
ครับ
อืม
รู้สึกมันเกินไปหน่อย
เกินไปครับเกินไปครับ
ครับพี่
ค่ะยังไงความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะขอรายละเอียดต่อพี่หมูนะคะ
ได้ครับน้องปอยฮะ
ค่ะ
แล้วเราจะช่วยติดตามครับพี่หมูครับ
ค่ะเป็นกำลังใจค่ะพี่
ครับขอบคุณน้องปอยขอบคุณพี่เรืองไกรครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ครับครับครับขอบคุณยิ่งครับขอบคุณครับ
ค่ะดีค่ะ โอ้โหมันเหตุการณ์มันไม่ควรที่จะไปกระทำต่อผู้ที่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะคุณ
ครับ ก็เนี่ยนะครับพฤติกรรมอย่างพฤติกรรมต่างๆพวกนี้นะฮะก็ยัง มีอยู่บ้าง
อืม
นะสมัยก่อนเนี่ยจะมีมากกว่านี้หน่อยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ไกลปืนเที่ยงอะไรลักษณะอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวนี้นะความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเรามีมากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องต่างๆไม่ว่าจะชอบในหลักการต่างกันอย่างไรความคิดเห็นต่างกันยังไงจงใช้วิถีทางของวิญญูชนต่อสู้กัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมทำรายการมาไอ้เรื่องพวกนี้ผมก็โดนมานะข่มขู่คุกคามอะไรต่างๆเนี่ยมาพอสมควรนะครับแต่เราก็พยายามที่จะอธิบายให้เห็นนะครับแล้วก็ นะครับคือทำให้เขา รู้สึก
ค่ะ
ว่าเหตุและผลมันคืออะไรให้ได้ซะก่อนนะครับถ้าไปเจอคนแบบอารมณ์วู่วามมาเนี่ยนะครับคือถ้าไปตบตีด้วยเนี่ยต่างคนก็ต่างเจ็บนะครับเราก็พยายามที่จะอธิบายอย่างนี้ถ้าเจออย่างผู้พิพากษาเจออย่างการพบอย่างเงี้ยเราก็จะให้ความรู้
ใช่ค่ะ